อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่จะได้มาพบกันนะครับสำหรับช่องนี้ ช่องเศษดินริมทางนะครับ ก็ ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อจะได้สามารถติดตามกันอย่างนี้ตลอดไปนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตพูดคุยกับทุกท่านนะครับ ในเรื่องราวที่ เป็นสาระนะครับ ในเรื่องราวที่เป็นสาระในสิ่งที่ จะได้มานำมาพูดมาบอกกันนะครับ ก็ วันนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องเมื่อเราเข้าบ้านคนหนึ่งคนใดแล้วนะครับ ให้เราทำเหมือน เป็นคนตาบอด ทำไมยังไงนะครับ เมื่อเราเข้าบ้านคนอื่น บ้านใครบ้านเพื่อนบ้านพี่น้องบ้านญาติ หรือบ้านใครก็แล้วแต่นะครับ ให้ทำเหมือนเราเป็นคนตาบอด คำว่าทำให้เราเป็นคนเหมือนคนตาบอดนั้นก็หมายความว่าเราจะต้องไม่ไปสอดรู้นะครับ เราจะต้องไม่ไปสอดเห็น ตามบ้านในบ้านของเขานะครับ ไม่ไปมองตรงนั้น ไม่ไปมองตรงนี้ ไม่ได้ไปเก็บข้อมูลออกมานะครับ ไม่ได้ไปเก็บข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีหรือเรื่องที่ไม่ดีก็แล้วแต่นะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องไป เก็บข้อมูลออกมานะครับ เพราะว่าเชื่อเหลือเกินว่าที่เราเข้าไปนั้นก็คือเข้าไปเยี่ยมเยียนในญาติในส่วนของญาติพี่น้อง ฉะนั้นก็ไม่จำเป็นที่เรานั้นจะต้อง กวาดสายตามองในรอบบ้านมองในสิ่งต่างๆ มองว่าเอ้ยตรงนั้นมีตัวสวย ตรงนั้นมีไอ้นั่นดี ตรงนี้มีไอ้นี่ดีนะครับ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไป รู้นะครับ ไม่ต้องไปเห็น แล้วก็เมื่อเราออกมาจาก บ้านบ้านนั้น <coughs> เมื่อเราออกมาจากบ้านบ้านนั้นก็ทำให้เหมือนกับ คนที่เป็นใบ้นะครับคำว่าให้เหมือนกับคนที่เป็นใบ้นั้นที่นี้เมื่อเราออกมาจากบ้านแล้วเราก็ทำไม เราก็ไม่ได้ไปโพธนา ไม่ได้ไปพูด ไม่ได้ไปบอกใครว่าบ้านนั้นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ บ้านนี้เป็นอย่างนั้น บ้านนี้บ้านนั้นเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็ไม่ได้เอาไปพูด ไม่ได้เอาไปบอกว่าโอ้โห บ้านนั้นเข้าไปพอเปิดประตูรั้วไปก็โอ้โหหญ้าสูงท่วมเลย ฉันเดินเข้าไปต้องคอยไปหลบว่าจะโดนงูหรือเปล่า เดี๋ยวจะเดินเหยียบนู่นเหยียบนี่อะไรหรือเปล่า นะครับ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไป หรือไม่สมควรนะครับที่จะมา พูดมาบอกนะครับในเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นบอกโอ้โหบันไดนี่จะผุจะพังไม่เคยถูกันเลยหรือไงอะไรประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นเมื่อเราออกมาจากบ้านของเขานะครับ ให้ออกมาเหมือนกับคนเป็นใบ้ก็คือไม่เอาไปโพธนาไม่ได้เอาไปบอกใคร นะครับ ไม่ได้เอาไปโพธนาไปพูดไปบอกใครโอ้บ้านนั้นเป็นอย่างนั้นบ้านนี้เป็นอย่างนี้ เพราะว่าถ้าเราทำอย่างนี้เราก็จะได้กลายเป็นคนรักกับบ้านนั้นนะครับ แล้วก็ถ้าว่าเราไป พูดคุยไปโพธนาแน่นอนแล้วครับ แน่นอนว่า เจ้าของบ้านที่เราไปพัฒนาที่เราไปบอกเนี่ยเขาก็จะเกิดความ ไม่พอใจนะครับฉะนั้นเมื่อเขาเกิดความไม่พอใจเอาง่ายๆแหละเอาคนข้างบ้านเรานะครับบ้านใกล้เรือนเคียงเรานั่นแหละเอาใกล้ๆอย่างเงี้ยถ้าเราไปพูดไอ้ที่จะได้เป็นเพื่อนบ้านกันจะได้เป็นคอยดูแล ห่วงใยกันนะครับคอยดูแลคอยสอดส่องอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็จะกลายเป็นอีกรูปแบบหนึ่งทันที นะครับฉะนั้นเรานะครับไม่จำเป็นที่จะต้องไปพูดไม่จำเป็นที่จะต้องไปบอกใครใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเราออกมาหรือเราเข้าไปเนี่ยแต่ใจเราไปคิดไปแล้วนะครับใจเราไปคิดไปแล้วที่ฉันเข้ามาเนี่ยฉันเพื่อที่จะมา สอดส่องตรงนั้นมาดูตรงนี้เพื่อจะบอกตรงนั้นตรงนี้อันนั้นเนี่ยมันก็ผิดตั้งแต่เราเข้าไปแล้วนะครับมันผิดเจตนาตั้งแต่ ที่เราเข้าไปในบ้านเขาแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเราเข้าไปแล้วก็เอาเรื่องราวในนั้นเนี่ยในบ้านเขานะครับมาบอกกันโอ้บ้านนี้พี่น้องมันไม่ได้รักกันเลยมีแต่ทะเลาะกันอะไรกันนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องไม่สมควร นะครับฉะนั้นอย่างต้นเรื่องนะครับที่บอกไว้ว่า เข้าบ้านคนอื่น ให้เหมือนให้ทำตัวเป็นคนใบ้เข้าบ้านคนอื่นให้ทำตัว เหมือนคนตาบอด และเมื่อออกจากบ้านนั้นให้ทำ เหมือนคนเป็นใบ้ นะครับก็วันนี้พบปะพูดคุยกับทุกท่านนะครับ เพียงเล็กน้อย หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรื่องที่พูดนะครับก็จะเป็นการเตือนตัวเองนะครับแล้วก็ เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์นะครับกับทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับจนกว่าจะพบกัน ในครั้งต่อไปอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ